ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนเย็นนี้ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับ คอหมูย่างนะครับ แต่ว่าคอหมูย่างหมักนมสดครับใจนมสดนะครับ เวลาไปซื้อต้องซื้อส่วนที่เป็นคอมันครับ มันจะนุ่มมันกับมันเหนียวครับ ส่วนคอหมูนะครับ ถ้าไปสั่งมาครับบอกเอาคอหมูย่างนะครับ เออสันคอหมูนะครับ ส่วนสันคอมัน เวลาย่างไฟอ่อนๆนะครับเอาเอา ซอยบางๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสุดยอดเลยครับเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ยิ่งอร่อยนะครับ เครื่องปรุงก็มี ที่ผมทำสูตรลุงเด่นเองนะครับ เกลือ เกลือป่น นะครับ แล้วก็ผงปรุงรสรสดีครับ รากผักชีนะครับ อันนี้ พริกไทยเม็ดสีขาว แล้วก็เม็ดผักชีครับ เม็ดผักป้อม ครับ แล้วก็นมสดนะครับ พริกไทย แล้วก็ ซอสน้ำมันหอย สูตรเข้มข้นซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ สันคอหมูครับ ถึงวิธีทำก็ เอาพริก เม็ดผักชีนะครับ ลงไปโขลกนะครับ โขลกให้ละเอียดเลย ครับ แล้วก็ตามด้วย รากผักชี ตำให้ละเอียดก่อนแล้วกันนะครับ เวลาตำพวกนี้ต้อง ค่อยๆตำนะครับ มันกระเด็น ครับ ครับ ตำจนละเอียดก็ใส่รากผักชี ปิ้งน้ำจะหอมนะครับ สูตรนี้ถ้าจะเอาไปทอดก็ได้ ไปทำเป็นเอ่อ หมูทอดกระเทียมจะใส่กระเทียมเพิ่มครับ เราไปทำเป็นหมูทอดกระเทียม หั่นหมูเป็นชิ้นเป็นเส้นๆก็ได้นะครับนี่ครับโขลกต่อจนละเอียดเลยครับ ครับ ตำจนละเอียดก็ตักไปใส่ในกับหมูเลยครับ ครับผมถึงวิธีหมักก็เอา เครื่องที่เราตำนี่ลงไป หมักไปเลย ครับ ใส่เกลือ เกลือ ผงปรุงรส แต่ถ้าเอาไปทอดไม่ต้องใส่ผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ น้ำมันมันจะไหม้ พริกไทยป่น เพิ่มความหอม ครับ ซอสน้ำมันหอย อย่างดีหน่อย ครับ ซีอิ๊วขาวหอม หอมพวกรากผักชีกับเม็ดพริกไทยเม็ดนี่ครับ ครับ แค่นี้นะครับ ตามด้วยนมสด ครับ ก็ ขยำขยำให้มันเข้ากัน ก่อนจะเอาไปย่างต้องหมักไว้สัก ยี่สิบนาทีนะครับ ครับใช้เวลาขยำหน่อยหนึ่ง ครับ มันจะนุ่ม จะได้ความนุ่มของสันคอหมู ที่เขามาทำน้ำตก น้ำตกหมูพวกนี้ก็จะใช้ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้มันจะมันจะมันจะนุ่มกว่าทุกส่วน แต่แม่ค้าเราไปซื้อตามร้านอาหารเขาจะไม่ใช้เขา ที่เขาก็เอาส่วนอื่นมามามาทำให้เราชิมมันเลยแข็งๆนี่ครับ หมักไว้ยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มแจ่วให้ดูครับผม ใช้เวลาหมักก่อนครับ ครับแค่ตอนหมักนี่ก็หอมจน เอาการแล้วครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มแจ่วเรานะทำนิดหน่อยน้ำจิ้มแจ่วอย่าทำเยอะครับ น้ำจิ้มแจ่วก็มีพริกป่น น้ำปลาอย่างดีมะนาวข้าวคั่ว ใบชีฝรั่งหั่นสักนิดนึงนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึงน้ำตาลมะพร้าวรับรองอร่อยแน่นอนนะครับ ครับผมหมักไว้สักยี่สิบนาทีเดี๋ยวค่อยจุดเตานะครับ ครับผมในระหว่างที่เราเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันครับใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บจะดีกว่านะครับแต่ว่า มันหมดครับใช้น้ำตาลนิดนึงมันต้องออกหวานหวานเปรี้ยวๆใช้น้ำปลาอย่างดีหน่อย ครับ ใส่น้ำปลาลงไป เราจะมาทำเยอะนะทำแบบว่า พอติดใจ พริกป่นลงไป ครับ พริกป่นลงไป บีบมะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไปครับ มะนาวหนึ่งลูก ครับ หอมแดงซอย ใส่หอมแดงซอยลงไป แล้วก็ชีฝรั่ง หอมนะครับ ชีฝรั่งหั่นบางๆ กินกับคอหมูย่างสุดยอดนะครับ น้ำจิ้มนี่มันต้องออกหวานนิดๆนะครับหวานน้ำหน่อย คนเบาๆก่อนนะครับ ครับ ใช้ข้าวคั่วคั่วใหม่นะ ถึงจะหอม ครับ ชีฝรั่ง โอ้ย หอมข้าวคั่วหอมมะนาวครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ถ้วยก็ไม่ถือว่าเล็กเกินนะนะครับ เดี๋ยวรอน้ำตาลมันละลายเองแล้วก็ มันก็อร่อยครับไม่ต้องคนครับหน้าตาเพื่อสีสันเดี๋ยวเพื่อเราจะกินมามันก็พอดีเลยนะครับ ครับมันต้องกลนกันได้ครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ให้มันละลายก่อน ครับ ก็เดี๋ยวสักพักผมไปจุดเตาเลยครับ ครับผมนะครับหมักมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับเราก็มาย่างเลย ไฟต้องอ่อนๆนะครับเพราะว่า สันคอหมูนี่มันจะ มันจะยังไงมันจะเอ่อมันจะติดมันครับมันจะทำให้ไฟมันติด นะครับ
ขาว
ย่างไฟอ่อนๆนะครับเดี๋ยวมันจะเหลืองเลยนะครับนี่ครับ
มันมันบ่แซ่บ
เหลืองเลยนะครับนะเดี๋ยวเราติดตามครับ ครับย่างพวกนี้ต้องไฟอ่อนๆนะครับ หมูมันจะเนื้อนุ่มนะครับ ระดับเอ่อมันมันอาจจะข้ามนิดนึงแสงของไฟของแฟลชมันอาจจะสีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆครับ ไก่ย่างนี่ก็เริ่มหอมแล้วครับ อุ้ยหอมแล้วครับนี่ครับ
ที่มันติด
ก็ลองกลับดู
หยุดงาน
ต้องแต่เราต้องไฟอ่อนๆนะครับถ้าไฟแรงเสียเลยเพราะว่าคอหมูย่างนี่มันจะมีมันแทรกอยู่
คนอยู่ร้านนั้น
มันจะมีมันแทรกแทรกอยู่ในในของเนื้อหมูนะครับ
ที่ร้านร้านนั้น ขายคนหนึ่งกันนะ
เป็นส่วนสันคอมัน
ใส่
เพราะมันมันเลยไม่ทำให้มีน้ำมันนะครับถ้าเขา เอ่อ อันนี้ผมใช้กล้องของตัวไทยผมมาสีมันบอกงามเนาะตัวนี้เนาะ มีแสงครับแต่ว่าหอมสุดยอดเลยครับ
ได้หลายปานใดบ่ควรแล้ว
ครับผมนี่ครับ ก็
แล้วแล้ว
ไฟเอ่อแฟลชมันเหมือนได้ผมไม่ได้เปิดแฟลชครับสีมันก็เลยดูอย่างนี้นะเดี๋ยวไปปาดมาชิมดูเลยครับแต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับนี่ถือว่าดีแล้วผมก็
งานที่ งานเด็กเรา เขารับจ้างด้วยสองบาทเลย
ใช้ขี้เถ้าตลอดครับ แต่วันนี้ไฟกำลังแรงแต่ว่าเดี๋ยวจะพอแล้วครับ
อันน้ำปลานี่มันบ่หวาน
รับจ้างในวันคนมารับคนมาทำ
ครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับ เอานี่ข้างหน้าเลยปาดชิมดู
กลุ่มบัญชี
สีสันของวันนี้แฟตมันมาถึงอ่ะจะลองจิ้มดูครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วที่เราทำเอง
อืม
มักนมสดน่ะนะ
อืมทะเลเฮ็ดบ่เฮ็ดทางทะเลต้องเฮ็ดตอนร้อนโหดจักหน่อย
น้ำพนะ
ถ้าบ่โหดนี่มันบ่สะใจ
สภาพ
ส่วนของคอหมูนี่มันจะ เอ่อมันจะนุ่มเลยแล้วครับอันนี้พอเป็นน้ำตกยิ่งอร่อยนี่ แต่ว่าแต่ว่าอย่าซุกเกินกว่านี้เยอะเยอะมากเพราะมันจะแข็งไป
อืมแข็งเดี๋ยวมันจะหดตัวเข้าไป
ครับ ครับมันจะหดตัวเข้าไปมันจะแข็งไปครับจะไม่ได้รู้รสชาติของคำว่าคอหมูย่างครับแต่ก็ว่าซุกกว่านี้ทำหน้าก็ยิ่งดี
ตาย
อืม นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอดไม่ได้อีกคอย
ในในในคอหมูย่างนี่มันจะมีมันแสกๆอยู่
มาสอนแล้วนะผู้เฒ่าก็
ไม่ไม่เดี๋ยวเนี่ย
กลุ่ม เล่าเราว่าซุ่มแปดสิบกว่ายังแข็งแรงทุกคนอยู่แต่ว่าซุ่ม
อดบ่ได้ อดบ่ได้มันน่าอร่อยซอยไว้ซอยทีหลัง
ไปมันซุ่มหกสิบกว่าเจ็ดสิบมันซุ่ม
อ
ได้ไปื
ม
จี้กันอยู่นะ
จิ้มเบาๆนะจิ้มน้ำจิ้มเนาะจิ้ม
หกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่านี่เนาะซุ่มแปดสิบกว่ามีอยู่สี่ห้าคนเนี่ย ยังแข็งแรงเสียอยู่แต่ว่า
จิ้มน้ำจิ้มแล้ว
กลุ่ม
หกสิบเจ็ดสิบแล้วมันตาย
หมักนมสดอะไร
แปดสิบมันจะรอดเร็วนี้
นุ่มแบบละลายเลยก็
ยังไม่ขันรอด
เห็นพญายวนก็พญายดีดีเนาะ
คนถ่ายก็
ยังไม่ขันรอดตายแล้วแปดสิบ
นุ่ม
รอดแล้วจึงเมียซื่อ
กว่าเนี่ย
แล้วออกหวานหวาน
ได้ยางมาใส่มาห้อยนั่นเนาะนี่
หมดยาแล้วสิหมดยางแล้วสิ
คล้ายว่า
มดแดงเป็นขวยคุโยอยู่
อืม
ต้นนั้น
รสชาติของนมยัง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 ติดปลายลิ้นอยู่
ๆยังเขาว่าตายเป็นหอบตายเป็นกำเวทนา
อืมมาถึง
คันมดแดงจ่อแล้วมันนั่นเด้
เพราะว่า ฮะ หมูจักจะบรรยายแต่มันอร่อยเกินเอา
คนคนไทยกันยิ่งน้ำลายเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะจิ้มแล้วนะ
อ่ะนี่นี่เดี๋ยวเก็บอืม
ครับผมจิ้มคนละ มันล้ำอย่างนั้นเลยว่าใช่กว่านี้
อืมไม่ได้โปรโมทไม่ได้
จิ้มเอ่อน้ำจิ้มนะครับ
ไม่ได้เลย
เต็มปานบ่แซ่บยังเลยแซ่บ
อืม อือหืออ้าวลุงเด่น
น้ำจิ้มชิมดูครับ ชิมเองลำเองหมูนะจิ้มมาเดิม
เจ้าของ
อืม นุ่มด้วยเหรอนุ่มหอม หอมพริกไทยหอม พริกไทยเม็ดหอม
เออ
ไม่ผักชีอืม
เออ รสชาติของนมก็ยังอมโอ้ยังอมยังยังยังคือมันนุ่ม
เพิ่มความนุ่ม ครับผม
มันไม่แซ่บธรรมดามันโคตรโคตรแซ่บแล้วนี่เนี่ยนั่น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 
ต้องให้คนอื่นจิ้มเดี๋ยวคนอื่นจิ้มลุงเด่นจิ้มจะว่าอร่อยนะ
ท่านได้กด
เป็นยังครับในพอนะ
อ๋อ
เอานั่นอะไรมามาชิมเบิ้งนะ
อย่างนั้นแหละที่มัน
เออ
มาเข้ามา
เป็นตั้งกัน
เนี่ยที่ไปออกไปอเมริกา
เฮ้ยอันเขา
โอ้
อ๋อ
กล้องเฮ็ด
หอมหอม
วันนี้ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบเอาต้องเอามือหยวมเลยก็ได้
ดีๆ
งาหมูก็ได้อ่ะ
ลูกลูกทุ่งแบบต้องต้องจังลูกทุ่งแท้
เฮ็ดเขากล้องคืออยู่ได้เห็น
อืม เดี๋ยวตาเล่ก็ซ้อยไปเรื่อยอ่ะอืม
เอา เอาเรียกค่อยไป
เอาลูกทุ่งลูกทุ่งได้นี่นะเออ
จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยนะครับ
น้ำจิ้มเจียวนี่ละ
ต้องชิ้นใหญ่ๆจะได้เต็มปากเต็มคำ
ส่วนคอหมูย่าง
เด็ก
อืม
นั่นนั่นก็แซ่บก็จะเอาหม้อเข็นแซ่นั่นจ้า
ชิ้นเล็กๆนี่มัน ตาเล่ขอแถมหน่อย
โอ้สุดยอด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นุ่มอยู่นะเนาะมันเป็นส่วนคอ
ไม่รอไม่รู้ เพราะว่า
ลองซื้อลองไปทำเองเมื่อกี้บอกวิธีในการทำละเพื่อนๆเราไปทำเป็นอยู่ลอง ย่างไฟกันเนาะนะครับเพราะว่าเพราะว่า
วันนี้ก็ยกตอนนั้นมาวันนี้มาวันนี้
ในส่วน
เดี๋ยวเรามึงเยอะ
มา
ในส่วนคอหมูย่างนี่มันจะมันจะมีมันแทรกอยู่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลุงเด่นก็เสร็จวิธีนะครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพามาทำคอหมูย่าง
อืมนี่ครับรอใส่นั่นเออ
หมักนมสดครับ